มวยฝีมือไม่แพ้แต่เดินเข้าไปจับคอเขาเพื่ออะไร ดอกแรกโดนโดนไหมโดนครับ ศอกแรกจึกอ่ะเห็นว่าศอกโดนศอกงัดขึ้นมาดอกแรกโดนไหมโดนครับ ดอกที่สอง โดนไหม ไปดูเทปไม่มีโดนเลยครับเฉียวหัวไปเนี่ย พอลงมาเสร็จ เซียนโซเชียลรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น ผมโทรไปหาฟ้าวันใหม่ ผมโทรเข้าไปทันทีหลังจากที่ลงจากเวที ผมโทรไปถามมันบอกว่ามึงล้มมวยใช่ไหม มันบอกว่า มันไม่ได้ล้ม อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนั่นแหละ นะครับมันก็บอกว่ามันไม่ล้มพี่พี่บอกบอกให้พี่เพชรพี่เพชรช่วยคุยกับเสี่ยโบ๊ทหน่อยบอกเขาว่าผมไม่ได้ล้มกลับไปที่โรงแรมผมบอกให้ทีมงานผมไปเก็บโทรศัพท์มัน ที่โรงแรม ยึดโทรศัพท์มานะครับ ยึดโทรศัพท์มา ตรวจสลิปเข้าเงินเข้าเงินออกมันมันลบหมดเลยครับมันลบเกลี้ยงหมดเลยไม่มีหลักฐานอะไรเลยครับ ไม่มีหลักฐานสลิปอะไรสักอย่างไลน์ไม่มีอะไรผิดปกติเบอร์โทรศัพท์ไม่มีเบอร์ไหนผิดปกติ จนสุดท้ายครับมาเช็คในในบัญชีครับ มันอาจจะไม่รู้นะครับว่ามันเช็คได้ว่า ถึงแม้จะลบไปแล้วแต่มันมีประวัติค้างอยู่ในแอปพลิเคชัน เงินเข้าเงินออก นะครับมีเงินผิดปกติเข้ามา หนึ่งหมื่น บาท ผมก็เลย ให้เช็คว่าชื่อบัญชีที่โอนเข้ามาคือใคร นะครับสรุปชื่อบัญชีนี้คือชื่อบัญชีของพี่ชายเขานะครับทำทำไก่อยู่ นะครับทำไก่อยู่ นะครับ หนึ่งหมื่น บาทแล้วผมก็เช็คว่าเงินหนึ่งบาทเนี้ย หนึ่งหมื่น บาทเนี้ยไปที่ไหน สรุปเงินหนึ่งบาทนี้หนึ่งหมื่นบาทนี้ไปที่ไหนรู้ไหมครับ เอาเข้าไปเล่นในเว็บ เงินเข้าไปเล่นตรงข้ามตัวเอง หนึ่งหมื่น บาทมันก็เลยโป๊ะเลยครับ พอ ผมจับได้แล้วว่าเล่นตรงข้ามตัวเอง คราวนี้ร้องไห้ครับ คราวนี้ร้องไห้ครับ ร้องไห้โอ้โหจะเป็นจะตาย ร้องไห้ครับ สุดท้ายมันยอมรับครับ ว่ามันล้มมวย สรุปคือคนที่ทำนะครับ เป็นเจ้าของฟาร์มควายที่นครนายกวิธีการคือมาหลอกซื้อน้ำพริก ซื้อสองกระปุกสามกระปุกแต่ให้เงิน ห้าพัน ให้เงินล่อเหยื่อไป ห้าพัน นะครับและสุดท้ายคือเขาตามที่เขาอ้างนะตามที่เขาอ้างนะเขาอ้างว่า เขามารับ ไอ้ต่อที่ค่ายแล้วพาขึ้นรถแล้วก็บอกว่าทำไงก็ได้ไฟนี้มึงต่อยให้แพ้ ทิ้งตัวยกสี่สามยกมึงต่อยจริงนะแล้วมึงทิ้งตัวยกสี่เดี๋ยวกูจะให้เงินมึงห้าแสน กูจะให้เงินมึงห้าแสน แต่ถ้าเกิดมึงเอาไปบอกคนอื่นกูจะยิงมึง สุดท้ายครับ ไอ้ต่อได้เงินมา สามหมื่นบาทเป็นค่ามัดจำ แล้วหลังจากชกเสร็จติดต่อไม่ได้ครับ ติดต่อผู้จ้างวานไม่ได้ครับอีกสี่แสนเจ็ดมึงไปตามหาเอาเองแล้วมึงก็ไปอยู่ด้วยกันในคุก เขาอ้างว่านายอุดม จารย์ลีเป็นคนว่าจ้างเขา โดยบอกว่าจะ ให้เงินเขาห้าแสนบาทแต่มัดจำไว้สามหมื่นบาท ขู่จะฆ่าเขาถ้าเกิดเขาไม่ทำตามนายอุดม จารย์ลีเขาอ้างว่านายอุดม จารย์ลีเป็นคนว่าจ้างเขานายอุดม จารย์ลีคือเจ้าของฟาร์มควายอยู่ที่นครนายก ควายสวยงามไป search ใน YouTube ได้ มี YouTube มีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง นะครับอุดม จารย์ลี แล้วเดี๋ยวอุดม จารย์ลีคนนี้ก็คือใครรู้ไหมครับ อุดม จารย์ลีคนนี้ก็คือหัวหน้าคณะนักมวยเก่า หัวหน้าคณะเกียรติพานทอง จำได้ไหมครับหัวหน้าคณะเกียรติพานทอง เคยได้ยินชื่อเกียรติพานทองไหมครับ พ่อผมบอกว่านายคนนี้แหละคือคนที่ทำมวยล้มตั้งแต่สมัยไหนสมัย พ่อผมเป็นโปรโมเตอร์อยู่เวทีลุมพินีพระรามสี่ อุดม จารย์ลี นะครับเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลย คุณอายุเยอะป่านนี้แล้วคุณอายุขนาดนี้แล้วแก่จนหัวไม่ผมไม่มีบนหัวแล้วเนี่ยคุณยังคิดไม่ได้ว่าผิดชอบชั่วดีมันคืออะไร ผมประสานผู้ใหญ่ไว้หมดแล้วครับ ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด ต้องติดคุก มีพรบมวยอยู่แล้วพรบมวยจะได้ใช้เป็นประโยชน์ก็งานนี้แหละครับ ไอ้ฟ้าวันใหม่มึงดูกูอยู่นะมึงฟังกูเลยนะมึงดูกูอยู่ตอนนี้นะมึงฟังกูให้ดีนะ คนอย่างมึงอ่ะคือคนโลภคนเห็นแก่ตัว มึงไม่เอาใคร มึงไม่เห็นใครมีบุญคุณกับมึงชีวิตมึงคือเนรคุณให้ทุกคน แม้กระทั่งคนที่เขาชุบเลี้ยงมึงมา แม้กระทั่งกูที่ให้ชีวิตใหม่มึง มึงก็กล้าที่ทรยศหักหลังเนรคุณ อาชาดาเขาให้ชีวิตมึงเขาให้อาชีพมึงเป็นแสนมึงก็กล้าที่จะทำกับเขา